สวัสดีครับ วันนี้ พบกับ เซลล์นุ้ยพรุ่งนี้วันหยุดพอดีวันนี้ก็ทำงานเต็มที่มาทั้งวันแล้วนะครับ พอดีผมไป ได้ประสบการณ์มาอย่างหนึ่งเนาะ สำหรับเถ้าแก่ ที่วิ่ง ยางพาราหรือว่าวิ่งอ้อยวิ่งมันอะไรก็ช่างอะเนาะใช้อีซูฮีโน่ฟูโซอะไรก็ช่าง อย่าลืมนะครับ เรื่องการรับประกันนี้สำคัญที่สุดแล้วสำคัญที่สุดรับประกันตัวเครื่องนะ ส่วนของฮีโน่เราเนี่ยรับประกันตัวเครื่องอยู่ 5 ปีนะ แต่ ของคู่แข่งไม่รู้รับประกันเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าวันนี้ผมออกตลาดไปไปเจอลูกค้าท่านหนึ่ง <coughs> ไม่รู้ว่าลูกค้าน่ะ รู้หรือเปล่าว่าเวลาการต่อเติม หรือดัดแปลงตัวเครื่อง แม้ว่าเราไปเชื่อมหรือดัดแปลงตัวเครื่องเนี่ยมันมีผลต่อการรับประกันตัวเครื่องนะ ตัวนี้ เราอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยผมมีประสบการณ์อยู่ครั้งหนึ่ง ผม ได้ขายให้ รถมิกเซอร์นะฮะลูกค้า ออกไป ใช้งานได้ประมาณปีหนึ่งนะฮะ ลูกค้าติดหล่ม คล้ายๆว่าเราถอนตอนะฮะ คำว่ารถดัมกับมิกเซอร์เหมือนกันถอนตอ ถ้าคุณเคยเล่นรถจะรู้ว่าคำว่าถอนตอเป็นยังไงนะฮะ มันติดหล่ม โดยปกติเราต้องเอารถมาลากออกนะฮะ แต่ปรากฏว่าลูกค้าตัดสินใจ กระชากออก มันส่งผลให้ ระบบเฟืองท้ายดอกจอก หรือว่าไดเฟืองไดสีนะฮะ มีการเสียหาย ปรากฏว่าลูกค้าผมอะ ทำให้เคสเนี้ย ดอกจอกเสียหาย ดื้อสีมีรอยแบบ กระแทกนะฮะยังไม่ถึงเฟืองท้ายนะฮะ ตัวเนี้ยลูกค้าเลยมาถามว่า เอ๊ะ ขับรถไปเสียงรถมันเป็นแปลกๆ มันจะดังปัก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  ผมก็เลยบอกลูกค้าว่า เคสเนี้ย ลูกค้า เล่าอาการให้ผมฟังได้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไร ลูกค้าก็เลยบอกว่าพอดีมันติดหล่มก็เลยกระชากออก ลูกค้าก็ประสบการณ์ไอ้เรื่องการถอนตอไม่มีนะมันว่า โอ้จังหวะเนี้ยลูกค้ามันถอนตอแล้ว น่าจะ เป็นถ้าหนักๆอะเป็นถึงลามไปถึงเกียร์เลย ผมเลยบอกครับไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมเข้าไปหา ไม่ต้องรื้ออะไรสักอย่าง ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองทำเรื่องเคลมให้ ผมเข้าไปหาลูกค้าไม่ได้รื้ออะไรสักอย่าง ผมทีมงานช่างเข้าไปหา ถ่ายวิดีโอปื๊ดคลิปอะไรเรียบร้อย ส่งทางฮีโน่ปรากฏว่าเคสเนี้ย ลูกค้าไม่มีเสียอะไรสักบาท ผมทำเรื่องเคลมได้ ค่าใช้จ่ายประมาณ70,000ถ้าผมจำไม่ผิด พวกดอกจอก มันไม่ถึงเฟืองท้ายไอ้พวกเกียร์นะครับ อยู่ระบบเฟืองท้าย พวกดอกจอกแตกละเอียด พวกอยู่ระบบของไอ้เฟืองท้ายอะ เสียหายทั้งหมดค่าซ่อมประมาณ 70,000 บาท เคลมไม่ต้องเสียอะไรสักบาท ถ้าลูกค้าท่านใดถ้าได้ฟังผมอยู่ออกรถไปใหม่ๆ หรือว่ามีการถออะไรต้องบอกเซลล์โดยตรงนะ อย่าไปรื้อถ้ามันเกิดความเสียหาย ตัวเนี้ย แจ้งเซลล์ให้เข้าไปที่คนที่ขายให้นะ แจ้งให้เขาไปถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรให้เรียบร้อยเราไม่ต้องไปแตะต้องอะไรสักอย่าง แล้วเขาจะทำเรื่องส่งเรื่องฮีโน่ตัวเนี้ยผมประสบการณ์ของผมนะทำให้ลูกค้านะ ผ่านมาเรื่องเคลมอะ เชื่อผมถ้ามันเกิดความเสียหายเราอย่าเพิ่งแตะต้องได้เป็นรถใหม่ จอดรถโทรหาเซลล์ให้เขาไปดำเนินการให้ พวกเนี้ยเคลมได้ แต่ผมกำลัง จะพูดเนี่ยมันจะเป็น10ล้อพ่วง เป็นคู่แข่งผมเนี่ย แต่ลูกค้าไม่รู้ว่ารถของเขานะขาดรับประกันไปแล้ว ที่เขาไปดัดแปลงต่อเติมนะแต่ทางเซลล์หรือยี่ห้อ ต่างค่ายกับฮีโน่นะฮะไม่ได้แจ้งผมไปรู้มาจากอู่ แต่ตอนเนี้ยลูกค้าที่ผมพูดถึงผมเป็นคนขาย หกล้อไปสองคันละหกล้อเนาะพอดีลูกค้าเอาพ่วงก็เลย ออกไปของคู่แข่ง แต่ปรากฏว่าตอนเนี้ยรถของเขามันขาดรับประกันแล้ว แต่ลูกค้ายังไม่รู้ ผมก็เลยเตือนไว้ว่าการรับประกันเนี่ย เรื่องสำคัญที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าซ่อมแต่ละครั้งเนี่ย จะหมด70,00080,000หรือ100,000หนักๆแสนสองแสนสามแสนมันแล้วแต่ว่ารถเราเป็นพ่วงหรือหกล้อเนาะ ตัวนี้เงินแสนมันหายาก ผมฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ